อ้าวแล้วทำไมพี่ถึงเหวี่ยงมันอย่างนั้นนะ
เหวี่ยงเล่นมันแค่นั้นครับไม่ได้ตั้งใจ
มันไม่ใช่แค่นั้นอ่ะพี่
มันแรงไปพี่จริงๆมัน
มันแรงไปอ่ะ มันเกินไปอ่ะ
ก็เจ็บนะครับ เลือดออกปาก
ตอนนี้มันตอกมันนานแล้ว
มันไม่ใช่นะ
ออกจากอะไรอะครับ
โอ้โหแล้วแบบแขวน
เนี่ย
มันไม่ใช่พี่นี่ดูดิ
ทิ้งไว้เป็นชั่วโมงอ่ะพี่ทำได้ไงอ่ะ
มันแขวน
ไม่ได้แขวนนี่คือตากมันให้แห้งแค่นั้น
หนูเห็นค่ะแล้วมันแห้งมันต้องแขวนด้วยเหรอ
จะยังไงก็ทีแล้วแต่เถอะเอาไป
หนูมีค่ะหลักฐานมีหมดค่ะ
อืมมัน
พี่ทำอะไรแบบ
ใจเดียวเนาะพี่เห็นเนาะ
ไม่สงสารมันบ้างหรอ
ตอนแรกพี่ใส่เสื้อสีขาวใช่ไหม
ใส่เสื้อสีขาวใส่เสื้อสีชมพูสิ
ใช่ อ่านั่นแหละเกงขาสั้นใช่ไหมอ่า
นี่นะ
เนี่ยครับมันดูมัน
แม่แมวมันก็เนี่ยเนาะ
ยัง เล็กอยู่เลยอะครับมัน โดนอย่างนั้นมัน
พี่เข้าใจถ้าเป็นลูกตัวเองมันก็เงี้ยเนาะ
อือฮึ
เอาไปเถอะ
ถ้าลูกตัวเองโดน
ไม่ดีกับน้องหรอกเดี๋ยวจะหาบ้านให้น้อง
ได้ครับได้
อือฮึ
ก็แล้วแต่ครับก็คือก็มีหลักฐานใช่ไหมว่าผมทรมาน
ใช่ครับผม
ใช่ใช่เห็น
แบบ
ถ้าจับแม่ได้จะเอาให้นะ
แม่ก็เห็นแล้วนะผมให้
เดี๋ยวเอาจับให้ไปเลย
แม่ดูตะเกียแม่เห็นแล้วนะใช่ไหม
ครับผม ต้องจับมาให้แล้วครับดูปากน้อง
แม่เห็นแล้วใช่ไหมผมให้ดูตะกี้นะ
นะ นะครับ ดูเลือดดู อือฮึ
กินนมอะไรกัน
คิดจะดูแลเดี๋ยว ต้อง ดูแลให้ดีกว่านี้ครับถ้าจะเอาสัตว์ มาเลี้ยง
มันไม่ได้มัน
ใช่ครับผมมันคือ ประเด็นเลยแหละครับ ที่ทำอย่างนี้อะ
นี่พี่ทำมานานหรือยังอ่ะ
ถือว่าพี่
ไม่ได้ทำนานไม่ได้ทำแบบไอ้ก็คือแค่อาบน้ำให้มัน
อ๋อแล้วก็ตากแบบห้อยอะเหรอ
ตากห้อยแค่นั้นแหละ
อาบน้ำนะครับ
แล้วก็เหวี่ยงด้วยป่ะ
ปกติมันไม่ต้อง
ฮะ
ตากไม่ต้องอะไรแบบนี้ก็ได้ครับผม
แมวมัน
มันไม่ตาก
เห็นยายบอกว่าพี่ก็เลี้ยงมานานแล้วตัวใหญ่ใช่ไหมตัวแม่ครับผม
ตัวแม่ตัวใหญ่มันมีหลายรุ่นแล้ว
เอ้ยใช่ ใช่
อืม
แต่ว่ามันชุดก่อนมันโดนเบื่อไปไง
อืม
ใช่ใช่แม่บอกเออใช่แม่ตะกี้แม่บอกเบื่อไปแล้วโดนเบื่อไปแล้วใช่ไหม
โดนเบื่อไปตั้ง 5-6 ตัว
ไม่คือที่ทำนี่คือ
ที่แม่บอกผมเมื่อกี้โดนเบื่อไปด้วยใช่ไหม
อาบน้ำให้แมวเสร็จแล้วเอามาตากเหรอครับหรือว่ายังไง
ไม่ นานแล้ว
ตาก
เออนั่นแหละนั่นแหละ
อ๋อให้เขาแห้ง
แล้วก็
โดนเบื่อไปนานแล้วใช่ไหม
คือแล้วก็
นานแล้วของใครแมวไหนก็ไม่รู้
คล้องนี้แล้วคือแล้วก็เหวี่ยงแค่นั้นแหละเหวี่ยงให้มันสะเด็ดน้ำแค่นั้นแล้วคือให้มันเสียวเล่น
ของ เดี๋ยวเอา
เดี๋ยว
เสี่ยวเล่น
เชือกรัดตรง
ตรงนี้มันห้อยอย่างนี้
อ่า
นี่แหละ
อืม
อ๋อ คือจะทำให้เขาแห้ง
นั่นแหละ
แต่มันไม่
ไม่ work work เลยครับ
อืมใช่ไม่น่าทำแบบนี้นะครับ
มันไม่ใช่อะ
ดูมันโดน
เฮ้ย นี่ไหน
ตัวนี้ปากมันแบ่งหรือเปล่า
ไม่ปกติแล้วเนี่ย
อืม
แมวมันกลัวเลย
เห็นไหม
มันร้องลั่นเลยอ่ะ
อืมใช่มันร้อง
ไม่ใช่แล้วอ๋อใช่แล้วถ้าพี่รู้ว่ามันร้องขนาดนั้นพี่ก็ไม่ควรที่จะแบบทำอย่างนี้หรือเปล่าคะ พี่อะรักผิดวิธีแล้วค่ะ
ก็ไม่รู้ว่ารักหรือเปล่านะ
อ้าว
อืม
งั้นก็แปลว่าไม่รักแล้วล่ะค่ะถ้าเหวี่ยงขนาดเนี้ย
อืม
ไม่เกี่ยวมันไม่เกี่ยวหรอก
เอาทำไมมันถึงจะไม่เกี่ยวอ่ะ
ไม่อยู่ค่ะ มีนมต้องมีนม
มันกินนมอยู่ไอ้มันก็คือมีนมกล่องให้มันกินนมนี่ไง
เกินไปอ่ะ
ไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวจับแม่ได้เดี๋ยว
ก็จับแม่มันสิ
ไม่เป็นไรเลย
ใช่ใช่ เดี๋ยวช่วยจับแม่ให้ผมด้วยแล้วกันเดี๋ยวผมไปดู